มักนม คูแต่ว่านม
อ๋อ
ลองเบิ่งพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อืมมานี่
เออมานั่งเบิ่งเด้อเบิ่งอยู่ลุง
สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องของปลายวันศุกร์ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ยังวะคือเก่าเนาะ ครับข้าพเจ้ามิสเตอร์แท้แม่ยังวะแล้วก็พร้อมด้วยน้องชายอาจินแม่ยังวะเนาะวันนี้พวกเราอ่าสิมาเปิดร้านใหม่เนาะ
Okay.
อยู่อัตตปือฮะนี่แหละแต่ว่า ไปไปจะได้สิพาไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้กำลัง อ่าคั่วแบะอยู่กำลังขูดเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งภาพบรรยากาศนำกันไปอันนี้คือแผนก ขูด
เพราะว่ามันบ่มันบ่ฮอดนะมันขูดบ่ออก
กูเผาเลยเลยจะหน่อยเดียว
ซื้อ บังแก๊สมาบังหนึ่งแล้วไว้ฉีดแล้วเนาะ
อ๋อแถวท้องก่อนเนาะเออ บ่มัน
เข้าอย่างไร
อ๋อพอแล้วพะเยาว่า
โอ้ย
มักนม คูแต่ว่านม
อ๋อ อืม
เอาบาดนี้ อยู่บ่ ขูดมันยากหลาย
อันนี้คือป้าใหญ่ใจดีเฮาเนาะ นี่สุดหล่อเลย
โอ้
อืม
หน้าด้าน เอาพูดเบิ้งห้าม
ได้ตอนหลัง
ตัดคอมันเลยเป็นยังไง
ตัดแล้วกินหน้าไว้ตอนนั้น
เอาแบบนี้ได้บ่
มานะโอ้ย
อันนี้คือนี่ก็บ่ธรรมดาได้นี่
มือขวา
อันนี้มันสิไหลออกทางนี้นะ เอาถือให้เอา
อ๋อแม่นยังนี่
มึงอะไรผ่านนะ
บี
มึงเสียนเนี่ย
น่ากลัว อะไรตัวนั้นแหละ
อืม
ยอดหลาย
เอ้าไปเลย
พี่น้องเอ้ย
ตาตาเลยนะ
ของแท้พี่น้อง ขาตัวนี้บ่ได้เลย ขานี้
แม่นยังล่ะหั่นน่ะ
อย่ามาลักกินนะแมวเด้อ
มึงมีเพี้ยเอาเพี้ยแม่ไอ้น้อย
ป้า
ไม่ผ่าน ให้งูตัวเราอยู่ในหูที่ยัง เราจะได้ย่ามัน
เออ อันนี้คือเป่ง
พูดนั่งรู้ไหม
ตำราจะหน่อยเนาะ แบบน้ำตกน้ำตก
ทำไม
ซอยถือไล่ดิ ซอยบ่ถือไล่นะ
โอ้ น้ำมันน่ะแม่นี่นะ
นี่คือส้มหนาผู้ซอย
ไข่มัน
อันนั้นก็ พ่อครัว <laughs> ลงมือเองเลยมันนี่
ลองเบิ่งพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
โอ้ยพี่นะพี่นะ
เบิ่ง
ต้องหาแก้วกูเห็น เราผมแล้วเนี่ย
อืม
อยู่เทิงกันนั่งเบิ่งเด้อเบิ่งอยู่ลุงเขาเฮ็ดให้เบิ่ง
กินให้เบิ่งดิ
เห็นแล้วมันแรงลงหนองเลย
เป็นไงแซ่บบ่
เมื่อยแล้วกินแห้งแซ่บ มีแห้ง แม่ ค่อยเมื่อยมาสามมื้อเลย กินใส่มีแห้งเลยนี่
มา สั้นละค่อยก็ได้ ไม่ได้เล่นนี่นะ
ว่าผมไม่แรงเพราะเรา
อ่ารอบไปหัว
เข้าไหมเข้า เข้ามัน เข้ามันเราออกครับมาวิ่งบอกเรา
อืม ข้าวเหนียวบ่มีบ่
หมดแล้ว
อ้าวคือมองปากกูเนี่ย
มึงยังหมดแล้วกับป่า
อืมนะพี่น้องเอ้ย ฟินบ่
ใช่
อยู่รวมนี่ก็เย็นกันตลอดนี่
เรา
เอายังเนี่ยเราเรายังไงเนี่ย
ของแท้ของแท้
เออ เสริมสมรรถภาพ ทางเพศ
ทางแพทย์ทางแพทย์
ทางเพศทางแพทย์บ่ เอ้านั่นเป็นยังไงนั่น
พอดี
ไม่อยากพอดี ใส่เกลือ
เออ
ว่าสุดยอดเลยนะ สุดยอดเลย
เดี๋ยวสิ มาสาธิตวิธี แล่เนื้อให้เบิ่งเนาะ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ามันหูวิธีมันเดือด
<laughs> นี่วิชาการของเรา บ่ธรรมดาหล่อเหลาซะเหลือเกินพี่น้องเอ๋ย
จับแน่นๆเลย
แย่งก้อนได้ไหม
มือเปล่า ป่ะ
เดี๋ยวหั่น
จะมองแล้วจะมาบ่ถามมันเมื่อมือเศร้าตอนเลี้ยงเขาบอก
เดี๋ยวหั่นไม่เข้าเกม
ผู้ใดไม่เท่าคุณจะบอกเอาไป มียังบอกได้กระยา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 อยู่
เอ้าคนขับรถเจ้าขึ้นไปโดนแก เจ้าไปกล้าใส่ในหุ่นมาเจ้ากันเลย
ผู้ใด
มาเด้ออันนี้คือเอ่อไส้เนาะไส้อ่อนไส้อ่อน
โอ้ยวะโอ้ยวะ
อืมบรรยากาศ มีน้องน้ำเนาะอันนี้คือแผนกส่งนมก้อน <laughs> นี่เนาะบริเวณห้างก็อยู่แถวนี่แหละอยู่แถวเอ่อโน่นหลักสามนี่แหละเนาะอยู่แถวใกล้ๆยะเอ้ยเนาะที่กำลังกำลังเปิดใหม่นี่คือบริเวณห้างกำลังแล้วไปแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ละคืนสิมีเอ่อมีโฟกซองนะดนตรีเสพสดแบบสไตล์โฟกซองแบบเบาๆซิวๆเนาะบริเวณนี่ตั้งปลาเป็นนี่ไหมไอ้นี่นี่สุดยอดวิวสวยงามอากาศเย็นดีอันนี้เป็นผู้ยินเบียร์โดยเฉพาะ
เอ้ยอยู่ในป่า
อ่าผู้ใดที่อยู่ใกล้ๆก็มาอุดหนุนได้บัตรอ่าเปิดห้างเนาะอีกบ่โดนเนาะก็สิได้เปิดแล้วมีสไตล์เสพสดแบบฟกซอกฟกซองจังหน่อยเบาๆครับลงมาทางลมอีกบัตรหนึ่งมาพอทีมงานหนุ่มรูปหล่อนี่คือเน็ตไอดอลที่กำลังมาแห้งในตอนนี้เนาะเบอร์สิบเจ็ดนี่ยังบ่ได้ทอได้เนี่ยนะ
อันนี้เบอร์สิบเก้านะ
เออสิบเก้าอ่ะเบอร์สิบเก้าดาวงับว้า
ว่าดิ
อันนี้ก็จมเลยอยู่นี่เนี่ย
เป็นยังวะ
แม่นยังว่าจมเลยอยู่
เรื่องปะปะ
อันนี้คือตัวเฮากำลังซับสิเฮ็ดอบ
แดงแดง มันเก่งละลงมา
นี่ตั้งปลาเพิ่นแล้วล่ะ
แดงเด้อบ่ได้ลงเพลงชาติได้ไหน
กินผู้เดียวกินแบบข้าเคียงเลยมาดิ
มาลงมาเด้อ
อ้าวได้
ตับบาทแล้ววะกินตับบาทแล้ว
โอ้ยเบิดแล้ว
อื้อหือ ตอนไงซะเหลือเกินพี่น้องเอ๋ย
เอาไรเอาไรเสียงบุหรี่มันแรงใส่แล้วเสียงดีเลย มาใช้จาน
นี่ ของแท้ฮะ
อ๋อ
โอ้
บักตับหวานมื้อเช้าคือบ่เฮ็ดตับ
โอ้บ่สวนกูเนาะ ว่าเด้ เออใช่แหละต้องอะไร ฉันแหละสนุกไม่มันแซ่บ เพื่อ เขากินแซ่บ เอาอย่างไรแบบปกเลยไหม
โอ้แมงวันหลาย โอ้ตอนใหญ่ขนาด แบบโอ๊ะเลย
อันนี้แม่งปิ้งป่ะ
อือหือ ไป
เอา เออ
ไอ้ก็ใจอ่อนเนี่ย
หัวเต็มนี่เด้ นี่ เท่าไหร่วะสามสิบสามแปด มาขายกับหนึ่งแสนไป
ท่านนั้นก็กลุ่มหนึ่งอีกอืม กำลังขุนเขียว กับการปิ้ง
พี่กิน
อืม
ได้ผมดี
ทางนี้กินโดยเฉพาะ โอ้มันยังไงดิ ปิ้งแล้วเหรอ
ใส่อบใส่อบ
เออ
เอาซอยเหลือแต่ไส้ดีวะ
กูเอื้อนมึงเลย เอื้อนอะไรเท่าไหร่มันจะเป็นใจคน
อืม อืม เออ
เดี๋ยวมึงเขาจะให้เราเหรอ
คมอำลำ โอ้โหเงินมา
ทำเงินโอ้ย มันก็พูดอยู่มึงแนวก็ก็เรื่องเงินอ่ะ
คมอำลำเลย
โอ๊ะนะ
มันนี้ไม่ต้องบอกแล้วเหลือเนาะ กินแบบข้าวแข็งเลย แค่เลย อ่ะคนละกลุ่ม อยู่เรื่องจะเป็นกลุ่มหนึ่งอยู่เรื่อง
ผู้เฒ่า เราผู้เฒ่ามีสองตัว สองคนนี้ผู้เฒ่ามีสองตัว
ตอนนี้ก็ถือว่า เบิดเนี่ยเดี๋ยวก่อน <laughs> เบิดส่วนเลยนะเดี๋ยวพอกันใหม่เดี๋ยวพอกันใหม่นะ พอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอขอบคุณสบายดี โยโยโย